กวนตีนอีกทีมนึงธรรมดาไป อย่างเราต้องกวนตีนทีมเดียวกันดูช้าๆชัดๆนะครับระหว่างที่ตีของก็เอาของไปยัดให้เพื่อนเพื่อนของเต็มเราก็เก็บของไม่มีอะไรยากครับผมไปดูแล้วกัน
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงครับผมบ้านทุ่งแดนไกลนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of Newerth หรือว่าเกม HON นะคุณผู้ชมครับกับรายการรีบดูก่อนโดนลบของเรานะครับผมรายการเรียมตำบอลนะครับผมกับฮีโร่ประมาณนี้ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเปิดแล้วยังไม่ทันได้เริ่มเลย เอาแล้วมันเอาแล้วมันหมกอยู่ครับผมเขาเรียกสายหมกไข่นะผมกกไข่อยู่ในนี้ แน่ๆแล้วฮีโร่ที่มาเจอนี่เป็นตัวตีไกลด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ตัวตีไกลอย่าง Corrupted Disciple นะครับผมคือมันเป็นตัวที่อ่ะถ้าพูดตามตรงเลย แค่ตัวตีไกลกับตัวตีใกล้มายืนสู้กันนะครับผมก็รู้ฤทธิ์เดชแล้วนะฮะ ว่าตัวตีใกล้กดมึงจะบ้าเหรอเฮ้ย
มันต้องตัวตีไกลดิหาย
ตัวตีใกล้กดได้ไงเนี่ย ตัวตีใกล้กดอยู่ <laughs> ก็ดูกันไปครับผมสถานการณ์นะครับผมค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับผม
เขาหายไปเลยว่ะเก็บรุนล่างแล้วไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เออใช่ เออดีมึงก็ติ๊กบอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายโดนด่าเอ้ยนี่ไงอยู่นี่ไงอ้าวอ้าวอย่างนี้คือตายนะครับบอกก่อนฮะ damage เรามีอยู่สิบห้านะครับผม มึงจะบ้าเราจะตายได้ยังไงครับ โอ้โหตัด rune มาแล้ว ตัด rune แล้วจัดจริงจริงจัง
ห้าวห้าว เอาใหญ่ว่ะ
อ้าวไม่กลับ กูเดี๋ยวไม่กลับกลับยังไงล่ะเอาเอายังไงสู้เลยครับผมเออเออมาดิ damage ติดลบอยู่หกสิบแปดนะครับผมอันนี้คือเราโดนดูด damage นะคุณผู้ชมฮะ เพราะว่ามันก็ถือว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ปราบ เอ่อพวกตัวที่ยืนนานๆนะผมตัวอย่าง Corrupted นะครับผมมันสามารถดูด damage ได้นะ ซึ่งวันนี้นะผมผู้ชมครับจะได้ชมแม็กมัสครับผมตัวที่ อ่าแม็กมัสเนี่ยเขาเป็นตัวที่คลิกไฟได้ออเปลี่ยนจังหวะได้ stun ดีครับผมอ่าแล้วก็มี skill หมอกด้วยปั่นป่วนนะครับผมตัวนี้ เอาโชว์ช่ำอย่างเดียวพอแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ยวัดฟ้าว่ะวัดฟ้าว่ะ เอา
รำคาญแล้วว่ะคงรำคาญว่ะ
ลงไหมไม่ลงว่ะไม่ลงเว้ยเฮ้ยลงดิ ลงวัดฟ้าหน่อยเร็ว
เออ
ไม่ลงว่ะ
<laughs>
เฮ้ยเก็บไว้ทำไมล่ะ
เอาชัวร์ไงเอาชัวร์
ยังไม่ลงอีกโอ้โหดื้อว่ะดื้อ
ดื้อกูอยู่อย่างนี้นะกูอยู่อย่างนี้นะอยู่อย่างนี้ก็คือไม่ได้คลิปนะ
อ่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
<laughs> ลงแล้วว่ะ
ตีกูทีนึงดิ ไม่ตีกูวะไม่ตีวะเฮ้ย เดี๋ยวเขาไปแก้ข้างล่างว่ะ
เขาอาจจะทำเอาชัวร์ก็ได้แบบว่าเฮ้ยยังไม่ต้องรีบมากอะไรอย่างเงี้ยแบบรอค่าบางทีเดียวแล้วก็ใช้อะไรเงี้ย
โหนูนมั่งไม่เป็นใจกูเลย
นี่ครับแล้วก็เริ่มที่ด้านบนนะครับผมเดินมาแล้วนะฮะ หาใครครับผม หาไม่เจอเอ้ยคลิปแถวแถวนี้มีคนฟาร์มครับผมเป็นน่าจะรู้สึกว่าเป็นดิจิแนนะครับผม แหม จ้าเอ๋เอ้ยมึงไปไหนวะเดี๋ยวอยู่นี่ครับโอ้โหเลือดเต็มมานาเต็มครับผมเต็มทุกอย่างที่พอจะเต็มได้นะครับผมไม่รู้แม่งเพิ่งเกิดหรือว่าแม่งออกบอลจากบ่อใหม่ๆนะครับ ดูฮะเพื่อนเรากำลังลุมมาอยู่ครับผมแล้วรีเจเนคอผมแล้วเราก็ตันให้ทีนึงอ่ะ แล้วโยมครับผมไปโยมเลยแล้วกันไปจบไปจบไปอ้าวนี่ครับผมมีคนแบบว่าอยากหิวอยากลองครับผมอยากได้อยากโดนครับอ้าวโหดูครับทำสวยนะผมทางด้านของ เอ่อฟาโลนะครับผมอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วกู warp เลยแล้วกันไป ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพื่อนเอ้ยเกือบตายเกือบตาย เอาครับเรามาดูฮีโร่ดีกว่านะครับผมฮีโร่ทีมเราครับก็มีเป็นพาราไซครับผมแบมเบิลนะฮะฟาโลครับผมวอร์เดนครับแล้วก็เป็นแม็กมัสครับผม อ่ะในส่วนของแม็กมัสก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่าเป็นตัวแก๊งนะครับผม ตัวแก๊งที่มีประสิทธิภาพมากๆตัวหนึ่งอ่ะโกงเลยแหละครับผม แล้วก็จะมีเป็นพาราไซครับผมแบมเบิลนะฮะฟาโลครับผมแล้วก็เป็นวอร์เดนครับ ก็ สองตัวนี้เป็น เป็นตัวเอ่อแทงครับผมฟาโลกับ แบมเบิลนะครับส่วน carry ครับจะเรียกว่า carry ก็ไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่ carry ฮะ ตัวอย่างวอร์เดนครับมันเป็นแค่แบบ ตัวกลางเกมอะ semi carry อะมันพอได้ครับแต่มันจะให้ late ไปสู้แบบแบบ late game หนักๆก็น่าจะไม่ไหวครับเกมนี้ถ้าสมมติว่าไม่จบเร็วก็คือแพ้นะครับดูจากทรงละ ประมาณนั้นเลยครับผมมาดูฮีโร่อีกทีมกันหน่อยดีกว่าครับมี Corrupted Disciple ครับผมมี Night Howl มี Voodoo Jester ครับผม Legionnaire แล้วก็ Thunder Bringer ฮะ ก็ เขามีตัวเปิดอย่างพวก Legionnaire ครับผมมีตัวแท้งอย่างพวก Legionnaire เนี่ยที่คอยเปิดได้แล้วเพื่อนทำจังหวะไม่ยากครับผม Thunder ก็เป็นตัวหนึ่งที่แรง
ไม่เข้าเขาไม่ยอมมันติว่ะกูก็งง
อะไรอ่ะอ๋อไอ้นั่นนะ
แม็กไอฟาโล
อ๋อเขาบอกเดี๋ยว ulti เปิดเลย โอ้โห จบจัดจบจัดแล้วคลิปมาให้เห็นรูนกูซะหมดเลย <laughs> ก็มี Legionnaire ผมมี Voodoo Jester Night Howl แล้วก็ Corrupted นะผม Night Howl Corrupted นี่ก็คือ hard carry hard แบบ hard เลยครับคุณผู้ชมฮะ hard เกินไปครับสองตัวนี้ฮะ hard แบบถ้าตัวใดตัวหนึ่งเกิดนี่ก็คือ ก็ต้องแบบทั้งทีมฮะ ส่วน Thunder ครับผมก็เป็นตัวขัดจังหวะกับวูดูครับผมเช่นเดียวกันครับเป็นตัวเวทครับผมที่แรงมากๆทั้งคู่ครับ วูดูเองก็จะมีแบบ skill สาบส่งนะฮะเราโดน damage ไปเท่าไหร่ครับมันก็จะแบบสร้าง damage ไปเรื่อยๆให้ผมเพิ่มไปเรื่อยๆโอ้โหต้องตันแล้วก็หย่มครับผมดูครับหย่มเลยฮะ หย่มใจหย่มหย่มใส่ครับผมเออโอ้โห เพื่อนกูแน่วแน่มาก <laughs>
ชัดเจน
เฮ้ยแล้วหกศูนย์ได้อยู่ปะอย่างนี้คือได้อยู่ปะ
ก็ได้อยู่
เออ พอสกอร์สวยก็ยังอนุญาตครับผมแต่ถ้าแบบเสียเปรียบนี่คือจะชิบหายนะ นี่ฮะก็แบบจะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วกัน สำหรับทีมเราผมก็คือต้องแก๊งให้สำเร็จครับ ไปต้นอธิบาย skill อ่ะเพื่อนไป
นะมาสำหรับ skill นะ skill หนึ่งก็เป็น skill stun อันนี้ก็
อ่ะ
stun เป็นเลือกทิศทางเลือกระยะได้นะครับ ส่วน skill สองเป็น skill หมอก หมอกอันนี้ก็จะเป็นการ wind walk ทำ damage เวทตัวที่อยู่ในระยะนะครับ skill สามเวลาลัด creep ได้มันจะตี skill แบบ มันจะฟุ้งฟุ้งเป็น
โอ้โห
damage นะครับผม โอ้ย
ไอ้ต้นมึงตายแล้วเนี่ย
ไอ้กินยากหน่อยเนื้อเหนียว
เกือบแล้วเกือบหายเหนียว โอ้โห แล้วเอารูนกูไปทำไม
เอ้ยกูใส่ขวดด้วย
เออ ใส่ขวดสิครับเพื่อนกูต้องกลับบ้านเนี่ย นอกจากจะล้างแล้วยังจะเก็บใส่ขวดกูไปอีก คือคือถ้าขอรูนอ่ะเออไม่ว่าหรอกครับผมถ้า
นี่ออกจากคีปมา
ให้ใส่ขวด
กินเลย
เออ แล้วก็ไปบนก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรือเปล่ามีอาจจะมีเอ้ยไม่ได้นะครับผมมาแล้วครับ ดูฮะ เออโอ้โห <laughs> บวกกันขนาดนี้ผมดูครับ รอดยากเลยหรือเปล่าฮะ โอ้โหแบมเบิลก็ถึกจะจัดครับผมดูฮะสองตัวถึกครับผมแบมเบิลหันหน้าอัดไปเลยครับ หันหน้าชนนะผมนี่ครับแล้วแบมเบิลวาง ulti สวยเอ้ยวาง ulti ได้สวยมากครับผม ด้านหลังนั้นสามคนนะฮะ แม่ไนท์ฮาวก็วิ่งตามอยู่ครับอันตรายครับผม เฮ้ยแต่เพื่อนเราเล่นดีนะเนี้ยดูดิเอ่อ ฟาโลฟาโลอะไรก็โอเคนะ อ่ะล่าสุดเพื่อนไปตายตายได้ไงวะเนี่ย
โดนทันเดอร์มั้งน่าจะ
อ๋อ เห็นจังหวะแล้วไม่ดีครับผม เราเองก็กำลังจะได้โพโตคีนะครับมันต้องเล่นหรือเปล่าเกมนี้โพโตคี โอ้โห
เล่นเล่นต้องมี
มี ulti ด้วยอ่ะยมเลยครับผมไม่สนแล้วฮะ ไปโอ้โห ulti ทีเก็บหมดโอ้โหหมดหมดจริงโอ้โหหมดจริงครับผมสามแล้วฮะ โอ้สวยจัด นี่ขนาดยังไม่มีโพโตคีนะ โอ้โหช็อตนี้ครับผมเหวอทั้งทีมครับ หมดเลย <laughs> คือเป็นทางด้านของแบมเบิลเก็บไปสองครับผมแล้วก็เขาเก็บไปอีกหนึ่งครับก็คือได้สามเมื่อกี้ แม่เอาว่ะได้ได้ตีมาทำจังหวะได้ไม่ยากเลยครับทีนี้ เอ
อ่ะวินวอล์กอีกแล้วเว้ยเฮ้ยวินวอล์กมาบ่อยนะ
อ ฟ้าฝนเป็นใจ เล่นง่ายขึ้นนิดนึงครับผม นี่ครับ Eruption ของเราครับผมเมื่อกี้อย่างเดือดยมแล้วใส่ยมแล้วใส่โหโคตรแรงอ่ะเอาจริงแรงมากเลยนะไม่คิดว่าต้นเกมจะแรงขนาดนี้ครับ เข้าไปโชว์ช่ำใส่ลีจีแน่เดี๋ยวเพื่อน ยายา นี่เราเน้น skill สองเป็นหลักเลยนะพูดถึง แม่
ของดีของดีมันแรงมากเลยนะ
เออ เผารอบๆตัวก็คิดว่าจะไม่แรงขนาดนี้นะ นี่ครับ wind walk มาแล้วนะฮะ ตรงนี้ครับผมและไนท์ฮาวครับโอ้โห เลือดครึ่งหลอดแต่มันยากเกินไปหรือเปล่าครับผมดูฮะพาทันเดอร์ผ่าเล่นนี่ตายแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนตรงกลางครับผมเขาดันป้อมเราคืนนะ ต้องไปเล่นนะผมช็อตนี้คือต้อง ต้องรักษาป้อมฮะ โอ้โห วิ่งกับตัวที่อันตรายสุด
เหมือนระยะไว้หน่อยมันชอบผ่าตัวเอง
เออ ใช่ใช่ถ้ามันผ่าตัวเองก็คือมันจะเห็นตัว wind walk ครับผมตัวอย่างทันเดอร์นะฮะ นี่ไง เอาว่ะพาราไซเพื่อนดันป้อมแล้วมาจัดการมันด้วยมา วาร์ปมาแล้วครับผมเยอะเลยนะฮะโอ้โหสามแสงครับผม เฮ้ยยมเข้าหน้ามันนะเนี่ยโอ้โหนี่ครับผมอ้าวอ้าวล็อกเลยครับผม เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะตีก่อนครับผมนี่ครับแล้วก็ตันไปฮะ ช็อตนี้ผมหาจังหวะเล่นก่อนครับ โอ้โหโดนรีจิเนคอยครับผมเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนขอบคุณมากโอ้โหนี่ฮะใช้ได้ดีครับผมทำได้ดีครับแล้วขอยมหน่อยแล้วกันนะยังหาจังหวะอยู่นะครับผม ยังวิ่งวนอยู่ครับยังวิ่งวนอยู่นะฮะตอนนี้ยมแล้วครับผมอ่ะ อ่าได้หนึ่งตัวแต่ในฮาวอ่ะก็คุ้มอยู่อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยกูหมอกอยู่อย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่ไงนี่ไงแม่จะมาคอใส่หน้านะครับผม
แต่ในฮาวเว้ย
ทีเมื่อกี้ตัดสายทันนะครับผมเกือบแล้วฮะ ขออนุญาตตัดสายนะครับเพื่อน เรียบร้อยครับสบายๆครับเกมนี้ ไหวชิวค่ะไหวชิว โหเพื่อนเปิดเลยเหรอวะมันเดือดขนาดนั้นเลยเหรอวะดูในฮาวผมเปิดสโมกพี่ไหมครับผม เปิดสโมก แล้วมันไม่ไหวอ่ะมันเยอะเกินครับคุณผู้ชมฮะ เพื่อนเขาก็กล้าเปิดนะผมแต่เรามันคนเดียวไงเพื่อนขอโทษจริงป่ะ กูดูกูเป็นแลมโบ้นะครับผม ไม่ไหวขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะดู จี พี เอ็ม เราล่าสุดดีกว่าหกร้อยกว่าแล้วผมดีดจัดๆครับสเต็ปการเล่นแม็กมัดขั้นสุดยอดครับผมต้องมีลำแสงมิตรภาพไทยลาวครับ
แน่นอน ต้นฉบับ
ต้นฉบับต้นฉบับกูยังไม่กล้าเล่นเลยถ้าใครดูคลิป อี พี นี้รายการนี้มาจริงๆอะ <laughs> จะได้รู้เบื้องลึกเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังครับผมกับคลิปที่เราเล่นลำแสงมิตรภาพไทยลาวเนี่ยแล้วเราแบบชิวๆเราชอบชอบ เราชอบมากครับผมโคเด็กเนี่ยแต่เราไม่ชอบให้ทีมเราออกครับผมรวมถึงเราชอบให้ไอทีมออกด้วยนะฮะ <laughs> มา ตันตันเก็บไปก่อนอีกทีโอ้โหเพื่อนเพื่อนติไม่โดนฮะแล้วชิบหายแล้วกูโดนแล้วล่ะเพื่อน อืม
อื้อหือเพื่อนติไม่โดนน่าเสียดายเลย
ไม่ไหว เออไม่ได้เล่นเลยล็อกไม่โดน <laughs> เอาว่ะทำไมถึงเลือกออกลำแสงทั้งที่เพื่อนเราก็ออกไปแล้วต้นอันนี้กูถามแบบ เอาแบบสาระ
อีกทีมมึงดูฮีโร่อีกทีมดิมันน่าช็อตขนาดไหน
มันบางใช่ไหม
เฮ้ยแล้วมึงดูดิมึงกูสามารถฉีดได้ทั้งจนจบเกมอ่ะ
มีใครที่แบบถึกที่ถึกถึกบ้างก็เลยกินแน่ไง
ดีเจเนก็ไม่ได้ถึกนะ
เออ เอาเฮ้ยมันบอกว่าเพื่อนเล่นดีแค่รอร้านเฉยๆว่า นี่คือด่าเราหรือว่ายังไงวะเพื่อน
ไม่รู้
เอาเพื่อน
ตัวกูแต่กูบอกเลยว่ากูไม่ได้รอรัดใครไงเพราะกูโดนปกติตั้งแต่ต้นเกมกูโดนรัดอย่างเดียวเลย
เออใช่ เออใช่
ไม่ไม่เห็นต้องบ่นอะไรเลยอะคนคนได้คิวนะ
เพื่อน ใช่ใช่เออ เขาคิวไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออโดนคนเด็กรัดตั้งหลายตัวแบมเบิลคิวสองตัวยังไม่พูดเลย
เออ เออใช่ใช่ โอ้ยเขาคิวแปดรู้แต่เขาเริ่มนิ่งแล้วว่ะเริ่มนิ่งครับผม นิ่งขึ้นมานิดนึงฮะ อ่าแต่ก็กลับไปคิวได้อยู่นะครับผมในฮาวนี่คือยังไงครับ มามาเดมาเด
โอ้ย
มาเด ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอ่ะไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วอ่ะมาเดมาเด ไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วไหนฮาวเพื่อนมาเดมาเดไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วมามาเออมาเดมาเดมาเดมามา
ทันเดอร์ผ่ากูเนี่ย
อย่าทะลึ่งว่อง เออ เดินติซะ <laughs> นี่ครับไป solo queue มาด้วยนะครับ แม่ แล้วเป็นแม็กมัดที่คิวได้ขนาดนี้คือแม่งสุดยอดแล้วนะนี่ไม่ได้สังเกต ว่ามึงไม่ได้ลาดเลยนะพูดถึงแล้วจำทำจังหวะอย่างเดียวเนาะ
เอออุ้ย
อ่าเรียบร้อย
กูว่าแล้ว
<laughs> ทันเดอร์บอกกูรอมานานแล้ว เมื่อกี้มึงถ้ากดโพสพายรอดปะไม่รอดมานาแบตเตอรี่ไม่รอดเนาะ
ไม่รอดมีอีกทางก็คือวิ่งเข้าไปซื้อในเรื่องในป่าแต่ว่ามันก็
ไม่ทันอยู่ดี
กลับดีกว่า
เออไม่ต่างกันเท่าไหร่ คือไหนๆก็รู้สึกว่ามันแบบปลอดภัยแล้วเนาะ <laughs> เหมือนทันเดอร์เขาจะไม่รู้อ่ะรู้สึกแบบนั้นครับตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอเทมอีกทีมมีอะไรกันบ้างฮะประมาณนี้ครับผม อีกทีมที่น่ากลัวก็จะเป็นบูดูครับตอนนี้คือค่าแปดตัวนะครับผมแล้วก็มีคาร์ลเต็ด assist หกครับผมคิวคิวสามครับ อ่ะคิวสามแต่สามที่น่ากลัวหน่อยแต่จะประมาทอีกทีมเขาไม่ได้นะเพราะบาแลกเขายังไม่เสียอย่างที่ผมบอกครับว่าเขามี carry เพียบเลยครับผม ใครก็ได้ครับขอแค่เกิดสักคนหนึ่งฮะขอแค่แบบ เอ่อไม่ต้อง annihilation ก็ได้อะเอาแค่แบบ genocide อะครับผมคุณผู้ชมฮะ ขึ้นว่า genocide ครับผม แค่นี้ก็ นั่นแหละครับผมแค่นี้ก็ครบแล้วนะฮะน่าจะรวยเลยครับ ขอสักไฟเดียวครับ
แนมาวูดูมาแน่เลย
รอตีเพื่อน
กูว่าปะแน่แน่เลยเฮ้ยไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่
มันจะอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ โห มันไม่รอ ulti วะเพื่อน
ไม่กูรอฟาโลอยู่
อ๋อรอฟาโลเล่นนะผมนี่ครับล็อกมาแล้วนะฮะชิบหายแล้ว อ่ะรอ รอไปตันไปที่หน้าหนึ่งทีผมแล้วก็ย่มใส่เลยครับ โอ้โหโดนตันโอ้โห
เฮ้ย ดู กลับมาว่ะมึงดวงดีมากเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โดนอะไรวะเมื่อกี้
รอมันจ่าย skill สตันแล้วค่อย ulti ไง
อ๋อ ชิบหายแล้วเพื่อน ขอโทษเพื่อน <laughs> โอ้ เอาครับคุณผู้ชมครับยังไงก็สามารถติดตามรายการรีบดูก่อนโดนลบของเราได้นะครับผมรายการที่เราจะเล่นฮีโร่ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวนี้ครับผมอย่างโบบีครับไล่ไปเลยครับผมกับ take เดียวผ่านครับซึ่ง ผู้ชมน่าจะชอบกันนะหลายคนแบบเล่นแบบอุ้ยลองคิดดูดิเราเล่นแบบเราสู้สุดฤทธิ์จริงๆครับมีเกมที่บาแตกๆแบบสามทางหลายเกมเพราะเราแบบ take เดียวไง เราไม่มีแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเกมนี้มันแย่จังเลยเราแบบเออเรายอมแพ้เหอะคอนเถอะแล้วค่อยอัดคลิปใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับอันนี้คือสี่สิบนาทีแล้วบางเกมเราเพิ่งเกิดอย่างเงี้ย ก็พลิกกลับมาได้ก็มีนะผมลองดูย้อนหลังครับไม่สนุกมากครับผมไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้เหมือนกันฮะรายการนี้นะครับผมแต่โชคดีครับผมที่เกมนี้เรา อาจจะไม่ได้คิวแบบเวอร์วังแต่แต่ว่าสกอร์ทีมเราก็ยังนำอยู่นะครับ เจ็ดตายสามแต่ยังว่านะฮะพอมันเป็นแม็กมัสครับผมมันไม่ใช่แบบตัวที่ โอ้โหไนท์ฮาวครับที่จะ kill ยี่สิบสามสิบตัวนะครับคอร์เต็ที่จะ kill แบบเยอะๆได้นะผมมันไม่ใช่ carry ที่เราถนัดครับผม ก็เล่นตาม step ไปแล้วกันนะ ความจริง skill สามมันก็ใช้ได้ไม่เหรอเพื่อน ตีมันก็ตายมันไม่เหรอ
กู กูมัน แน่มันเสียบ
อ๋อ โอ้โห ยังไงครับผมหาจังหวะอยู่ด้านหลังครับตรงนี้แล้วหย่มมาแล้วครับผมแล้วไปแล้วครับผมนี่โอ้โหทันเดอร์พิงเกอร์
โอ้โห
อืมโคเด็กทีนึงแล้วกัน
จังหวะมันโคตรดีอ่ะเมื่อกี้
เออใช่กำลังใจนี่เลยครับ กำลังจะทำทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมเออหือ อ้าวมานี่ดิมึงอ่ะ มานี่ดิมึงอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ยังไงทำเพื่อนกูเหรอนี่ครับวิ่งไล่มาโดยคอร์เต้กับทันเดอร์บิงเกอร์ครับคุณผู้ชมฮะ เอาเอาขวดให้เพื่อนกดสภาพ
โอ้โหของมันเต็มว่ะเดี๋ยวค่อยไอ้นี่คุยไม่รู้เรื่องเลยไม่ค่อยฟังแบบสั่งสั่งพุ่งก็ไม่ค่อยพุ่งทั้งทีมทั้งพูด
เออ
แต่ก็เล่นดีนะไม่เล่นไม่ดีนะเล่นดีแต่ว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงตันช่วยทีนึงครับผมแล้วก็นี่ครับโคเด็กลาสไปเลยฮะ รอจังหวะอยู่นะครับรอจังหวะครับ ทันเดอร์ครับผมโอ้โหเก็บคืนได้สองตัวเลยว่ะ นี่ครับตันซวยโอ้โหจะช่วยก็ไม่ทันแล้วรีเนมาด้วยซวยจัดครับผมผู้ชมครับ โอ้โห ซวยจัด จะช่วยเธอครับผมแต่ว่าเราเราเจอเองครับ <laughs> ไม่ตายอ่ะถามว่าถามว่าเราเข็ดไหมครับผมบอกเลยครับไม่มีการเข็ดนะคุณผู้ชมฮะ บอกก่อนครับมาอีกแล้วนะครับผม แล้วมาทั้งทีมด้วยนะครับมาอีกแล้วนะฮะ แหม่ทีมประจำเลนกลางครับผมเหมือนกับเฝ้าคอยครับผมคือต้องบอกก่อนนะว่าเราไปเฟลตรงเลนกลางเนี่ยหลายรอบแล้ว เขาอาจจะได้ใจครับผม เริ่มได้ใจว่ะ เริ่มได้ใจจริงครับ เราก็เลยย้ายมาเลนบนครับแต่ว่ามันไม่มา มันไม่มาเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่างว่าเลยครับเลนกลางเขายังมีป้อมให้เราเคลียร์อยู่นะฮะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะเอาเอาคองแล้วก็ขึ้นนะ
ได้นะ ถ้าคุยกับทีมรู้เรื่องอยู่
เออ อย่างวอร์เดนเขาก็เป็น carry ที่แบบยังไม่มีของอะไรมากก็แต่ว่าถามว่า มีของกว่าอีกทีมไหมก็คงมีกว่าผมเพราะทีมเรา kill เยอะกว่านะฮะ เพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นของอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับ นี่มา ถึงเวลาละ ตันไปทีหนึ่งครับผมมาฮะไหนฮาววะมึงโอ้โหทำเพื่อนกูซะเจ็บแสบแล้วโยมเลยครับผมนี่ครับ เออนี่ไง
โอ้
ไล่ครับผม
เข้าเข้าไปก็ตาย เมื่อกี้เพื่อนกลับหมดแล้ว ไม่มี stun นะ ก็เลยออกดีกว่า นึกว่าเพื่อนเขาจะบวก
อ๋อ
เลือกที่จะไปสิง creep ก็เลยถอยกันดีกว่า เสียฟรีไป
ไม่เป็นไรเอาชัวร์ไว้ก่อน เหมือนจะแพ้ไงไม่รู้อะเพื่อน <laughs> เหมือนจะแพ้ไงก็ไม่รู้นะครับ อือนี่ไง แล้วก็ skill ไปครับ เออคือต้องลืมบอกครับผม skill ของ skill สองครับผมมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับระหว่างที่กดกำลังหมอกกำลังแบบกำลังจะย่อตัวมาหมอกครับผมมันสามารถเป็นอมตะได้ด้วยใช่ปะตัวนี้
อา หลบหลีกสกิลดีกว่าใช้คำว่าหลบหลีก
อ่าใช่ใช่แต่ได้แป๊บเดียวนะครับผม มันแบบเทียบแทบจะเสี้ยววิเลยระหว่างที่เรากำลังจะขย่มตัวลงไปพื้นนะครับผมเออ
เป็นแบบเนี้ย มันหลบได้
ใช่มันต้องแบบเป๊ะพอดีครับ แต่ถามว่าเอาไว้เอาไว้หลบ skill เลยหรือเปล่าโอ้โหผมบอกเลยว่าต้องเซียนจัดต้องจังหวะเป๊ะมากครับผม มึงใจร้ายเกินว่ะเมื่อกี้นะ มึงทำลายความหวังของเพื่อนอะรู้ป่ะ
ยังไงวะ
เพื่อนเพื่อนกูในใจตึ้มแล้วเมื่อกี้นะ
<laughs> มีภาพที่มีเสียงไง
เออดิแม่งกูตึ้มแล้วเมื่อกี้นะกูรออยู่
คือแสงมาแล้วอะ แสงกูชาร์จรอแล้ว
กูรอแค่ cooldown ขึ้นอ่ะเออกูรอแค่ cooldown ตึ้มขึ้นอ่ะ แม่ไม่ได้ใช้ครับผมนี่คือพอทีมอย่างแท้จริงว่ะ ก็ตึมตึมไปเถอะนะ เดี๋ยวเพื่อนไม่เกิดครับเดี๋ยวเพื่อนไม่เกิดครับ โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมากันอยู่ครับผมเขาเรียกว่ารอจังหวะฮะ ยังคงตรึงอยู่ครับผม เอาแล้วล็อกไปแล้วโอ้โหโดนด้วยครับผมสวยจัดครับแล้วนี่ครับตึมเลยฮะ เออต้องรีบออกรีบเข้ารีบออก
ครึ่งหลอดก็ตายนะอยู่อย่างเงี้ย
เออเนาะแรงมากนะ เฮ้ย double damage ว่ะรอบนี้
โหน่าเล่นมากเลยไม่มีไม่มี
double damage ว่ะ
Thunder ตัดแล้วเนี่ย
เอาดิยมเลยครับผมมาฮะ โอ้โหแล้วตีสวยกว่าผมดูครับทีเดียวผมหายหมดนะแบบนี้ครับผมแล้วแล้วตายครับผมรีเจเนไปด้วยกันครับผมกับเพื่อนของเขานะฮะกลับบ้านแล้วครับผมบูดูเจสเตอร์ครับผม ตรงนี้เราถึงเวลากันตึมผัดกันตึมนะครับผมแล้วดูฮะนี่ครับตึม
ของมันแรงของมันแรง
<laughs> อันนี้กูตึมไว้ก่อนเลยเป็นการกดดันมึง <laughs> ของมันดีครับผมของมันดี ดี พี เอ็ม นี่หกร้อยยี่สิบนะคุณผู้ชมฮะ สบายสบายให้ผมไหวชิวครับเกมนี้ อือ แล้วออกเป็นนูสโตนครับผม ไม่ต้องรีบครับนูสโตนยังได้อยู่นะฮะ แม่แม่ อือ โหเฮสด้วยครับเห็นรูนเป็นเฮสครับผมมีเหตุด่วนเหตุร้ายแน่นอนฮะ ได้บาแท็กแล้วครับผมเลือกที่จะเอาคองต่อนะฮะ มาช่วยตีหน่อยเพื่อน เออ แม่ เห็นเราพึ่งพาได้ครับผมก็เลยมาช่วยตีครับ ลองต้นลองต้นเออสี่ตายสิบสองเลยแล้วตีอ่ะว่าไม่มีใครมา
<laughs> ปกติก็ไม่ค่อยมีใครจะมาอยู่แล้วนะ
เป็น เป็นกูกูก็ไม่มา อนาคตแม่งหม่นหมองจะจัด อ่า ฝากไว้หน่อยแล้วกัน นี่ครับผมฝากของไว้ฮะ <laughs> แล้วเพื่อนเอาอะไรไปอ่ะ <laughs> ให้ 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 ฝากบัตรชาลิตเออฝาก
เลยจ้า <laughs>
เต็มของเต็มแหมเมื่อกี้เตรียมของจะเก็บเลยนะแหม
ผมวิ่งเตรียมเก็บเลยไม่มาตีด้วยจะมาเก็บไอ้บ้า
เอ อ ผู้ยนต์โดนคอครับผมช็อตนี้ฮะ โอ้โหแล้วนายฮาวมาเปิดด้านหลังผมมีอันติจากวูดูด้วยนะครับผมแรงจัดๆครับ รอจังหวะยมอยู่นะครับผม เราเล่นไปก่อนนะผมวิ่งมาตันเอ้ยวิ่งมาโคเด็กไปก่อนฮะช็อตนี้เขายังตัวทองอยู่นะครับเราหาจังหวะยมครับผมนี่ครับเราจัดเน้นๆมึงคนเดียวเลยแล้วกันนะผมสุดจะทนนะผมคนอย่างเธอนะฮะไอ้รัดวิ่งมารัดกูโดยเฉพาะ <laughs> โอเคครับผมจบลงไปครับสิบสามตายสี่ครับผมเอ่อ assist สิบเอ็ดครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย